ครับสวัสดีน้องๆชาว ชุมนุม สร้างสื่อด้วยคอมพิวเตอร์ทุกคนนะครับอ่าวันนี้พี่ช็อกจะมาสอนการทำสไลด์โชว์นะครับอ่า จากโปรแกรม Sony Vegas นะครับอ่า อ่าตอนแรกเรามารู้จักก่อนนะครับอ่าโปรแกรมของพี่ที่พี่ใช้เนี่ยก็คือนี่ครับ Vegas Pro สิบสอง นะครับ ซึ่งของห้องเราเนี่ยมันเป็นเวอร์ชันสิบ ครับ แต่ก็คล้ายๆกันแล้วครับ ไม่ใช้อะไรมากนะครับ ก็ ขั้นแรกนะครับให้น้องเนี่ยไปหารูปที่น้องๆเนี่ยต้องการจะมา ใส่ในวิดีโอที่จะทำสไลด์โชว์เนี่ยนะครับอ่า ก็ import media ตรงนี้นะครับ ตรงรูปข้างๆสายฟ้าเนี่ยครับอ่ากดเข้าไปนะครับอ่าส่วนของพี่เนี่ยพี่เก็บไว้ตรงดาวน์โหลดนะครับอ่าเดี๋ยวพี่ไปเอามาแป๊บหนึ่งนะครับอ่านี่ อ่า สไลด์โชว์นะครับ อืมอยู่ไหนวะ หาไม่เจอ <laughs> หาไม่เจอ โอ้ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมครับอืมอ๋อนี่นี่เจอแล้ว โอเค นี่ครับ รูปของพี่ทั้งหมดนะครับ อ่า ที่พี่จะมาใส่ อ่า ก็ลากจากรูปแรกถึงรูปสุดท้ายครับ มาใส่ไว้ตรงนี้เลยนะครับ ต้องการเยอะแค่ไหน อ่ะน้องก็ไปหามาเลยนะครับ อ่า แล้วก็รูปที่น้องๆเลือกก็จะมาอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ อ่า อ่า ก็ให้มาใส่ตรงนี้ครับ ก็จะมีช่องไอ้นี้ออกมานะครับ อ่า โอเค อือฮึ ก็ ทำการลาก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 ใส่นะครับ อ่า ซึ่ง จะเอารูปไหนขึ้นก่อน อันนี้แล้วแต่น้องเลยนะครับ อ่า ถ้านี้เล็กไปคุณก็สามารถเลื่อนออกมาได้นะครับ อืม เลื่อนออกมาตรงนี้นะฮะ อืม ส่วนที่พี่จะทำคือ อ่า พี่จะลากรูปนี้มาก่อนนะครับ อ่า เรียงลำดับจากพี่ตอนป สี่ เอ้ย ม สี่ ถึงม หก ก็คือมปัจจุบันนี้นะฮะ อืม ก็ให้ลากมาเลยนะครับ อ่า ม สี่ รู้สึกพี่จะมีรูปเดียวนะครับ อืม ก็ อ่า ม ห้า ครับ รูปนี้ม ห้า ครับ อืม โอเค ครับ สังเกตว่ามันจะขี่กันได้ใช่ไหมครับ เนี่ยอืม ก็ชนพอดีมันก็จะล็อกครับ อ่า โอเค มันจะมีบอกครับ ถ้าเกิดมันขี่กันเนี่ยฮะ มันจะมีบอกว่ากี่วิ กี่วิครับ ขี่กันกี่วินะฮะ อ่า ให้ลากมาออกมาอย่างนี้นะครับ โอเค ถ้าลากมาอย่างนี้ก็คือ อ่า ไม่ขี่กันแล้วนะฮะ อืม ซึ่งยังไง เดี๋ยวเราก็ต้องมาขี่กันอยู่ดีนะฮะ อ่า ขี่ไปเลยก็ได้มั้งนะฮะ อืม ก็สมมติว่าน้องต้องการให้สไลด์เนี่ยมันเปลี่ยนสัก หนึ่งวินะฮะ น้องก็ลากมาเลยครับ หนึ่งวินะฮะ เนี่ย หนึ่งวิ เดี๋ยว อ่า หนึ่งวิครับ ตรงนี้หนึ่งวิครับ อ่า อย่างเงี้ย อ่า พี่จะลองเล่นดูนะครับ อืม เห็นไหมครับ มันจะเปลี่ยนอย่างนี้ แต่เนื่องจากว่า อ่า ต้องใส่ให้มัน advance นิดนึงครับ โดยการไปที่ trans trans transition ครับ อ่า transition อ่า น้องต้องการแบบไหนครับ นี่ครับ มีบอกหมดเลยนะครับ อ่า น้องก็มาลากมาใส่ตรงนี้นะครับ ลากเสร็จจะให้เราตั้งค่านะครับ อ่า ซึ่ง ประมาณนี้ก็น่าจะได้นะครับ อ่า ลองดูก่อนนะครับ อืม นี่ครับ ก็ประมาณนี้ครับ อ่า ใส่ไปแล้วนะครับ อ่า เสร็จแล้วกลับมาที่ Project Media ครับ ไม่ต้องสงสัยว่ารูปเราหายไปไหน เราอยู่ตรงนี้นะครับ เมื่อกี้พี่กด transition อันนี้ก็มากลับมานี่แล้วนะครับ <coughs> โอเค ก็ลากรูปที่เหลือใส่ไปเลยนะครับ อ่า อย่างเช่นไม่ต้องการให้มันขี่กันประมาณสักหนึ่งวินะครับ อ่า ขอใช้คำว่าขี่ครับ ไม่ได้ทุเรศอะไรเลยนะฮะ อืม โอเค ก็ดึงมาอีกนะครับ นี่ฮะ อืม โอเค หนึ่งวิครับ หนึ่งวิ อ่า ครับ แล้วคราวนี้ อืม โอเคครับ รูปนี้น่าจะเป็นรูปสุดท้าย รูปนี้น่าจะเป็นรูปสุดท้ายนะครับ อืม ครับ อุ้ย ถ้าหลุด หลุดไม่เป็นไรครับ อ่า โอเค ทีนี้ก็ลองมาเล่นดูนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ อืม นะครับ ก็เห็นไหมครับว่าจะได้นะฮะ แต่ตรงนี้เรายังไม่ได้ใส่ transition นะครับ ถ้ายังไม่ใส่ transition มันก็จะเปลี่ยนเป็นแบบปกติธรรมดาอย่างนี้นะครับ อ่า ให้เรามาใส่ transition ที่เหลือเอาเลยนะครับ อืม ต้องการแบบไหนครับ อ่า ต้องการแบบนี้ใช่ไหมอ่า ลากไปใส่ตรงรอย ตรงที่ขี่กันตรงนี้นะครับ เนี่ย ก็ไม่ต้องไปตั้งอะไรมากครับ ก็กดออกไปเลยนะครับ อืม barn door ไหม อ่า ไม่เอา cogwheel ไหม อ่า เป็นแบบ เอ่อ เข็มนาฬิกาหมุนนะฮะ อืม นี่ครับ Feather Angle ครับ ถ้าเกิดมีคำว่า animate แบบนี้นะครับ ก็ให้คลิกเข้าไปนะครับ เนี่ย แล้วเลือกช่วงเวลาที่เราต้องการนะครับ ว่าจะให้มันขึ้นมันจะลงตรงไหนนะฮะ อ่า อย่างเช่นตรงนี้ อ่า เราต้องการฟึบมุมเท่าไหร่ สามร้อยหกสิบไหม อ่า โอเค เนี่ยล่ะ กลับมาเท่าไหร่ สามสิบไหมนะฮะ เราสามารถพิมพ์ได้เองนะครับ อ่า เราสามารถพิมพ์ได้เองนะครับ อืม ก็พิมพ์ไปเลยนะครับ อืม อ่า โอเค ได้แล้วนะฮะ อืม ก็ประมาณนี้นะฮะ อ่า ลองดูซิ เป็นยังไงฮะ ตรงนี้นะ ฟึบ นาน เห็นไหมครับ อืม โอเค อ่า ตรงนี้ก็หนึ่งวินะครับ หนึ่งวิ อ่า โอเค ตรงนี้นะ อย่างเช่นต้องการ เอ่อ การซูมแบบนี้ไหม โอเค อ่า มาใส่เข้าไปนะฮะ อืม ฟึบ อ่า มาตั้งตรงนี้เหมือนเดิมครับ มาตั้งตรงนี้นะฮะ อืม fade range นะฮะ เป็นยังไง จะให้มันเป็นยังไงฮะ อ่า แบบนี้ไหม อ่า ลองดูนะฮะ อ่า ลองดูนะฮะ ฟึบ อ่า ซูมมาปุ๊บเป็นอย่างนี้ อ่า แล้วถ้าเราลองสลับกันดูแล้วฮะ ลองสลับกันให้ข้างนี้เป็น เอ่อ ลงมั่งนะฮะ ส่วนตรงกลางเป็นขึ้น อย่างนี้ อ่า แล้วข้างนี้ก็ลงฮะ อ่า ดูซิ จะแตกต่างกันมากไหมนะฮะ อืม อ่า ก็คือมันจะเลือนๆด้วยครับ ตรงกลางเห็นไหมครับ สังเกต อ่า เห็นไหมฮะ อย่างนี้จะดีกว่านะครับ อ่า โอเค น้องสามารถเลื่อนเมาส์ขึ้นลงครับ หมายถึงเลื่อนลูกกลิ้งนะฮะ อ่า เป็นการซูม frame rate นะฮะ อ่า เขาเรียกว่าอะไร time time อะไรเขาเรียกว่าอะไร ช่างมันเถอะ video frame rate นะฮะ อ่า ขอเรียกอันนี้แล้วกัน key frame อ่ะ key frame ก็ได้ อ่ะ โอเค ครับ เนื่องจาก อ่า น้องๆได้ตรงนี้แล้วนะฮะ เราลองลองมากดเล่นดูนะครับ ตั้งแต่เริ่มแรกนะฮะ อืม ฟึบ อ่า สังเกตว่ามันยังยาวไปนะฮะ ยาวไป อ่า น้องสามารถลด เขาเรียกว่าอะไร ลดความเร็ว เอ้ย ไม่ใช่ลดความเร็ว ลดความนานได้นะครับ อ่า โดยการเลื่อนแบบนี้นะครับ อืม ฟึบ นี่ฮะ อ่า แล้วก็ให้มันมาขี่กันเหมือนเดิมนะฮะ ประมาณหนึ่ง หนึ่งวิ หนึ่งวินะฮะ อ่า นี่ครับ อ่า เนี่ย ลองดูนะฮะ สังเกตว่ามันจะเล่นแป๊บเดียวนะฮะ อืม โอเค น้องอยากให้มันเล่นสักกี่วิ อ่า ก็ได้เลยนะฮะ อืม ซึ่งดูไม่ทันอัดนะว่ากี่วินะฮะ อืม ก็ให้สักรูปละสามวิก็แล้วกันนะฮะ อ่า สามวิ สามวิอยู่ตรงนี้ฮะ เนี่ย อืม นี่ฮะ สามวิอยู่ตรงนี้ฮะ อืม โอเค สามวิใช่ไหมฮะ <coughs> โอเค โอ้ย คอผมไม่ค่อยจะดีครับ ต้องมาทำคลิปให้เออนะฮะ เพื่อชุมนุมของเรานะฮะ อืม โอเค สามวินะฮะ อ่า ถัดไปก็หกวิหรือเปล่า อ่า หกวิครับ โอเค สังเกตว่ามันพอดีกันหรือเปล่า อันนี้ไม่รู้นะฮะ อืม ก็มันขี่กันประมาณวิหนึ่งนะฮะ อืม ขี่ประมาณวิหนึ่งก็เฉลี่ยคือรูปละห้าวิ อ่ะ เออ เออ ใช่ครับ ห้าวิ เพราะมันขี่กันวิหนึ่งนะฮะ โอเค นี่ครับ พอดีแล้ว โอเค รูปนี้ก็ห้าวินะฮะ อืม ก็ห้าเสร็จก็มาสิบนะฮะ ใช่ไหม ไม่ใช่ดิ รูปละสองจุดห้า โอ้ ช่างเหอะนะฮะ อืม รูปละสองวิโดยประมาณนะฮะ อืม ก็มันขี่กันวิหนึ่งนะฮะ อืม โอเค นี่ฮะ อืม แล้วก็มาประมาณ เอ่อ เจ็ดวิ ใช่ไหม ตรงนี้สอง ตรงนี้สี่ ตรงนี้ก็ต้องหกเนี่ย หกมันตรงนี้ฮะ อ่า โอเค เลื่อนรูปมาตรงนี้นะฮะ อืม ฟึบ อ่า ก็คือให้ไม่ต้องเท่ากันเป๊ะก็ได้ครับ อันนี้พี่ต้องทำเท่ากันเป๊ะนะฮะ อ่า ก็แล้วแต่น้องนะฮะ ไม่ต้องทำเท่าเป๊ะเหมือนพี่นะครับ จะงงนะฮะ งงแล้วล่ะ พี่ยังงงเองเลยเนี่ยฮะ อืม โอเค ครับ ก็ อืม ลองดูดิฮะ ฟึบ นะครับ จะเปลี่ยนเร็ว เร็วสักหน่อยนะฮะ อืม โอเค เร็วไปก็ไป ไปยืดออกเอานะฮะ อ่า โอเค ก็เอารูปสุดท้ายมาต่อตรงนี้นะฮะ พี่ พี่ไม่จบนะฮะ พี่มีอีกนะฮะ อืม โอเค เอ่อ ตรงมาตรงนี้เดี๋ยว ใช่ไหม สอง สี่ หก แปด อ่า นี่ไง ตรงนี้ไง เออ นี่ไง โอเค ครับ อืม อ่า โอเค รูปสุดท้ายครับ นี่ ยังไม่ใช่รูปสุดท้ายครับ อ่า ถ้าเราต้องการ เออ เนี่ย อย่างเช่นของพี่เนี่ย เป็น อันนี้เป็นรูปพี่หมดแล้วนะ อ่า ทีนี้เหลือแต่เป็น สังเกตว่าจะเหลือแต่รูปที่พี่เป็นตัวการ์ตูนนะครับ อ่า โอเค ต้องการใส่คำ ต้องการใส่คำใช่ไหมครับ อ่ะ ก็มาคลิกขวาตรงนี้นะครับ insert text media นะครับ อ่า insert text media นะครับ อ่า อยากจะพิมพ์อะไรพิมพ์ไปเลยนะครับ มีแบบอักษรให้เลือกตามสบายเลยนะฮะ อืม อย่างเช่นพี่อยากใช้อังสนานิวนะฮะ อ่า อังสนานิวอย่างงี้ ตัวอักษรสีขาวหรือเปล่า สีขาวเพราะว่าพื้นพี่เป็นสีดำนะฮะ เพราะพี่ไม่ได้ใส่อะไรเลย อ่ะ พี่จะพิมพ์ อ่า ลองดูนะฮะ นี่ครับ อ่า สมมติอยากพิมพ์คำนี้นะฮะ อ่า โอเค ก็กดออกไปนะครับ นี่ครับ คำอยู่นี่ครับ พี่ต้องการเอามาต่อตรงนี้ใช่ไหมครับ เนี่ย ต่อตรงปลายรูปตรงนี้นะฮะ อ่า อ่า ดูนะครับ อ่า โอเค หรือจะใส่ตรงนี้ก็ได้ครับ เนี่ย ให้มันขี่กันเนี่ย อย่างนี้ก็ได้ครับ เนี่ย เนี่ยฮะ อืม โอเค แล้วก็ใส่ทาน สามารถใส่ transition ได้ครับ อืม นี่ครับ อ่า พี่จะใส่นี้เข้าไปนะฮะ อ่า แล้วก็ให้ข้างซ้ายกับขวา ไม่ครับ ต้องเรียงลำดับไปแบบนี้นะครับ ห้ามข้าม ข้ามไม่ได้เลยนะครับ อืม โอเค อ่า ลองดูนะฮะ อืม ฟืบ รูปผมแบบเป็นตัวการ์ตูนนะฮะ อ่า โอเค ได้แล้ว อ่า ลากมาประมาณ เออ สิบสาม นะฮะ อ่า โอเค ทีนี้พี่ก็จะใส่รูปพี่แบบตัวการ์ตูนลงไปนะฮะ อ่า เริ่มจากรูปนี้ โอเค รูปนี้ก็พี่นะฮะ อืม ฟืบ อ่า ใส่ไปแล้วนะฮะ อืม ก็เลื่อนลงมาสักประมาณเท่าไหร่ สิบห้าก็ได้นะฮะ ไม่ต้องเหมือนพี่เป๊ะนะครับ อยากได้ยาวเท่าไหร่แล้วแต่น้องเลยนะครับ อ่า โอเค แล้วก็มารูปนี้ครับ นี่ครับ แมวบ้าที่ไหนก็ไม่รู้นะฮะ อืม โอเค ฟืบ อ่า เอ่อ สิบเจ็ดฮะ โอเค แล้วก็รูปสุดท้ายรูปนี้ครับ ที่ผมใช้เป็นรูปโปรเฟซอยู่นะครับ อ่า โอเค มันหล่อฮะ กูชอบ <laughs> ฮะ โอเค ฮะ เออ โอเค เอ่อ เลื่อนยังไง เลื่อน เลื่อนงี้ โอ้ย เวียนหัวแทนนะฮะ เอ่อ มันช่วยพอดีพอดีด้วยได้ไหมวะ เออ นะฮะ อ่า โอเค ได้ยังนะฮะ ประมาณสิบเก้าวิเนาะ นะฮะ ใช่ไหมวะ ไม่ใช่ดิ อันนี้มัน เออ หนึ่งวิ ใช่ไหม หนึ่งวิวะ หนึ่งวิ นี่ไง เออ โอเค แล้วนี่เท่าไหร่ สิบหก โอเค เนี่ย อืม มันรู้สึกว่าจะไม่ตรงนะฮะ อืม โอ้ ไม่ต้องครับ ช่างมันนะฮะ อ่ะ เอาแค่พอแบบ เออ อ่า อย่างนี้นะฮะ อ่า สิบเจ็ด ประมาณสิบเจ็ดใช่ไหม ไม่ใช่ดิ สิบแปดป่ะ อ่ะ ตีสักสิบเก้าอ่ะ โอเค นะฮะ อืม ก็ประมาณนี้ครับ แล้วก็ถ้าอยากจะใส่คำว่า เอ่อ ขอบคุณที่รับชมอะไรอย่างนี้ก็ อ่ะ หรือจะใส่แบบนี้ก็ได้ครับ อ่ะ ลองดูนะ เอ่อ นี่ครับ อังสนานิว อ่า โอเค ตัวหนาด้วยนะฮะ อ่า โอเค แล้วก็อยากจะแบบนี้นะฮะ อืม อือฮึ อืม โอเค อ่า สมมติต้องการแบบนี้ อ่า มัน มันไม่กลางอะทำไงครับ อ่า ก็ทำให้มันกลางซะนะฮะ อืม แบบนี้ อ่า นี่ อันนี้ก็ต้องกลางด้วยนะครับ อ่า นี่ครับ หรืออยากจะแยกใส่ครับ แยกใส่ก็ได้ครับ อ่า ก็ลบอันนี้ออกไป เหลือแค่นี้พอนะฮะ อืม ครับ อืม อยู่ตรงไหน รู้สึกจะอยู่ตรงนี้หรือเปล่านะ อ๋อ อยู่นี่ครับ อ๋อ เจอแล้วนะฮะ อืม ขี่กันสักวิหนึ่งนะฮะ อืม โอเค วิหนึ่งก็ได้ครับ อืม ฟึบ อ่า เรียบร้อยครับ ใส่ transition ไปนะครับ flash flash ไหม ใส่แบบ flash อ่า flash คือแสงนะฮะ ใส่แบบแสงไง อ่า โอเค ดูครับ มีแสงเปล่านะฮะ อืม ฟึบ อ่า และนี่คือผม เห็นไหมฮะ อ่า ลากเข้ามาสัก เออ อุ้ย ไม่ใช่ดิ ลาก ลากต้องให้ขึ้นรูปอย่างนี้ฮะ ถึงจะลากได้นะ โอเค ครับ อ่ะ ก็ ฟึบ อ่า ใส่ไปตรงนี้ฮะ แล้วก็เปลี่ยน อ่า ไม่ใส่ไปอีกหนึ่งอันนะครับ อ่า พี่ก็จะใส่คำว่า thanks for watching ก็คือขอบคุณที่รับชมนะฮะ อ่า ก็ได้ครับ ได้เหมือนกันครับ เวลาเราลง YouTube อะไรอย่างเงี้ยฮะ อ่า โอเค อ่า อ่า ประมาณนี้ครับ โอเค อุ้ย ไปขี่อะไรตรงนั้นนะฮะ อืม อุ้ย มันอยู่นี่ฮะ โอเค ขี่กันวินึง อ่ะ โอเคครับ แล้วถ้าเกิดว่าใครไม่ต้องการ เออ มันใหญ่ไปทำไงครับ อ่ะ มา นี่ครับ ตรงนี้ครับ กรอบสี่เหลี่ยม เนี่ยครับ สังเกตว่าเห็นไหมครับ มันแค่นี้เอง ซึ่งมีสองอย่างที่คุณต้องทำคือหนึ่ง ไปย่อขนาดตัวอักษรให้เล็กลง ซึ่งการกดคลิกขวาและ edit generated media นะครับ อ่า เนี่ยครับ สังเกตว่ามันใหญ่นะครับ ใหญ่ไปเลยนะฮะ โอเค ก็มาปรับให้มันเล็กลงนะครับ สัก สามสิบหก ก็ได้ อ่ะ สามสิบหก อ่ะ ยังเกินอยู่ อ่ะ ลงมาสัก ยี่สิบสี่ ก็ได้ฮะ อ่า เนี่ยฮะ อืม โอเค มันเล็กไปใช่ไหมครับ อ่า ไม่เป็นไรครับ เราสามารถมาตั้งค่าตรงนี้ได้ครับ ตรงมุมกล้องเนี่ยนะฮะ อ่า ติ๊กสองอันนี้ครับ เพื่อให้มันอยู่ตรงกลางและอัตราส่วนคงที่นะครับ อ่า ก็สามารถซูมเข้า เออ ไม่ใช่ครับ นี่ครับ ซูมเข้าเนี่ยครับ ให้มันใกล้ได้นะครับ อืม อย่างนี้นะครับ หรือหลายคน อ่ะ อยากให้ เออ หลายคนอยากถามว่า อ่ะ ให้เริ่มต้นมันเล็กแล้วค่อยๆใหญ่ทำไง อ่ะ ได้ครับ ทำได้ครับ อ่า โดยการ นี่ครับ คีย์เฟรมที่อยู่ตรงนี้เนี่ย มันอยู่เริ่มต้นนะครับ อ่า มันแค่นี้ครับ ถ้าตอนปลายน้องอยากให้มันใหญ่สักประมาณ เออ เนี่ย ให้มันใหญ่สักประมาณนี้ใช่ไหมครับ นี่ ประมาณนี้ ประมาณนี้ อ่า โอเค ทำได้ครับ ทำได้ โอเค เนี่ย ฟึบ เนี่ย สังเกตว่าเห็นไหมครับ มันมาอยู่ตรงนี้แล้วเนี่ย เห็นไหมครับ เนี่ย พอน้องลากกลับมันก็ใหญ่เหมือนเดิมครับ พอน้องลากไปนี่มันก็ อ้าว ประมาณนี้ฮะ อ่า ลองดูครับ ได้ไหมนะฮะ ฟึบ เห็นไหมครับ ได้แล้วครับ เห็นไหมครับ แค่นี้เองนะฮะ อ่า ตอนปลายมันใหญ่ <laughs> โห ใหญ่เกินนะครับ อ่า ก็มาแก้นะครับ แก้ได้ครับ นี่ครับ ประมาณ เออ นี่พอนะฮะ อ่า โอเค อ่ะ ลองดูฮะ อืม ฟึบ เห็นไหมครับ เรียบร้อยแล้วครับ อ่า ได้แล้วนะฮะ อืม สำหรับสไลด์โชว์ของเราเองนะครับ อ่า แต่ว่ายังไม่แค่นั้นครับ คืออาจารย์โจทย์ของอาจารย์ก็คือต้องใส่เพลงด้วยใช่ไหมครับ อ่า เราก็ต้องไปหาเพลงมาใช่ไหมครับ อ่า โอเคครับ ไปหาเพลงมาเลยครับ import media เหมือนเดิมครับ อ่า แล้วก็ไปหาเพลงที่เราต้องการนะครับ อ่า เพลง เพลงไหนก็ได้ครับ อ่า ไปหามาสักเพลงหนึ่งนะฮะ อืม อ่า อย่างเช่นพี่ต้องการเพลง เอ่อ เพลงอะไรก็ได้นั่นแหละ อ่า แล้วแต่เรานะฮะ อ่า เช่นพี่เอา เอ่อ เพลง เพลง เพลงเนี้ย อ่ะ นามของ Linkin Park ฮะ อ่า เพลงโปรดกูเลยเมื่อก่อนนะฮะ โอเค เพลงเราอยู่นี่ครับ นี่ครับ เราไปหามา อันนี้เป็นเฟรมวิดีโอนะครับ อ่า ซึ่งเราต้องการใส่เสียงใช่ไหมฮะ อ่า ก็ delete tag ออกไป แล้วก็แทรกแท็กเสียงเข้ามาแทนนะครับ นี่ครับ แล้วก็ใส่นี่ลงไปนะฮะ ฟึบ นะ โอเค เราต้องการให้มันจบตรงแค่ตรงที่เราทำสิ้นสุดใช่ไหมฮะ อ่ะ ก็ลากจากปลายมา มาจบตรงนี้ครับ นี่ฮะ อืม จบให้มันจบพอดีกันนะฮะ อืม ถ้าไม่มั่นใจก็สามารถซูมได้นะฮะ อ่า เฟิบ อ่า ดูนะฮะ จากต้นไปปลายเป็นยังไงนะฮะ จากที่เห็นคือมันยังเร็วไปอยู่นะครับของกูเนี่ย ซึ่งเวลาน้องๆทำเนี่ยสามารถยืดเวลา ยืดเวลาได้นะฮะ เนี่ยฮะ นี่คือสไลด์โชว์สั้นๆครับ อ่า สังเกตว่าตอนจบเนี่ย เสียงมันอยู่ๆก็จบดื้อๆเลยนะฮะ อ่า สามารถยืดได้ครับ โดยการกดให้มันขึ้นรูปนี้ครับ แล้วก็กดลากมาเพื่อทำการให้เสียงมันซอฟต์ลงไปนะฮะ อ่า สักสามวิก็ไม่น่าเป็นไรนะฮะ อ่า สามวิ อ่า ลองดูนะฮะ เห็นไหมครับ เสียงจะเริ่มแบบเงียบๆลงเรื่อยๆครับ อ่า นี่คือสไลด์โชว์ของพี่นะครับ อ่า แล้วถ้าถามว่าแล้วทำเป็นไฟล์วิดีโอทำไงอะพี่ อ่า คำตอบก็คือนี่ครับ เห็นไอ้สีเหลืองๆครับ ถ้าเกิดว่าตอนแรกเนี่ยมันจะอยู่ตรงปลายนี้นะครับ ให้ลากจากต้นเนี่ยครับ มาสุดตรงนี้ แล้วก็ลากจากปลายเนี่ยไปจบแค่ตรงที่น้องต้องการจะทำนะครับ อ่า อย่างเช่น เออ ตรงเนี้ยนะฮะ อืม เนี่ย อืม พี่จบประมาณตรงนี้ครับ ให้มันตรงนี้พอดีเป๊ะๆนะฮะ อ่า โอเค ทีนี้น้องก็มาตั้งค่าตรงนี้ครับ โดยมาตรฐานของเราเนี่ยจะใช้เอ่อ เอช ดี วี เจ็ดร้อยยี่สิบคูณสามสิบ พี นะฮะ อ่า แล้วก็มาตั้งตรงนี้ให้เป็น best นะครับ เนี่ย best นะฮะ จากนั้นกดโอเคนะครับ อ่า แล้วก็มาไฟล์ render เอ้ย ไม่ใช่ render real time ครับ render as นะครับ นี่ฮะ อืม render as ตรงนี้นะครับ อืม ต้องรอมันสักหน่อยนะครับ เออ นะ ครับ อืม โอเค ได้มาแล้วครับ ก็ต้องการแบบชัดๆ แต่ไฟล์เล็กใช่ไหมครับ อ่า พี่แนะนำให้ตั้งแบบนี้ครับ อืม นี่ครับ เจ็ดร้อยยี่สิบ นะฮะ สองพันสองพันสองร้อยแปดสิบคูณเจ็ดร้อยยี่สิบ ตรงนี้ให้ปรับเป็น main นะครับ อ่า use deblocking filter ตรงนี้ครับ อันนี้พี่ปรับได้เป็นสองนะ ถ้าใครปรับหนึ่งได้ปรับนะฮะ มันจะดีกว่านะครับ อ่า ตรงนี้ครับให้เลือกเป็น two pass นะครับ อันแรกให้เลือกเป็นหนึ่งล้านสี่แสนครับ อันนี้ให้พิมพ์เองนะครับ อันนี้ให้เลือกเป็นหนึ่งล้านสองแสนนะครับ อ่า จำไม่ได้กด pause แล้วดูได้นะครับ จดไปก็ได้นะครับ ตรงนี้ครับสำคัญที่สุดเลยให้ปรับเป็น ซี พี ยู only นะครับ เนี่ยครับ พอ enable sound ดาวน์โหลดเรียบร้อย โอเค มาถึง audio ครับ ตรงนี้ให้ปรับเป็น สี่พัน สี่หมื่นแปดพัน ครับ สี่หมื่นแปดพัน ตรงนี้นะฮะ อ่า ตรงนี้ให้ปรับเป็น หนึ่งแสนสองหมื่นแปดพัน ครับ อันนี้เสียงจะชัดแล้วก็ไฟล์เล็กนะฮะ โอเค System ไม่ต้องมายุ่งกับมันครับ โปรเจกต์ตรงนี้ให้ปรับเป็น Best ก็ได้นะครับ หรือปรับเป็น Preview ก็ได้ครับ Preview จะดีกว่านะ ผมแนะนำนะฮะ อ่า โอเค เซฟ อย่าลืมเซฟตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ตั้งชื่อตรงนี้ใหม่ด้วยห้ามซ้ำกับอันเดิมนะครับ อ่า โอเค ก็กดโอเคไปนะครับ เนี่ยครับ จากนั้นเนี่ยตั้งชื่อ ตั้งชื่อนะฮะ อืม อ่า ตั้งชื่ออะไรแล้วแต่นะฮะ โอเค สไลด์โชว์ อ่ะ พี่ตั้งเป็นอย่างนี้นะฮะ อ่า โอเค ในการเลือกหัวข้อ render ให้เลือกตรงนี้ครับ main concept เอ วี ซี เอ เอ ซี ครับ พี่ลืมบอกไปครับ ขอโทษ แล้วก็มาเลือกไอ้ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตั้งค่าเหมือนที่พี่บอกเมื่อกี้ แล้วก็เซฟเป็นอันนี้นะฮะ จากนั้นกด render นะฮะ อืม ซึ่งเนี่ยจะนานสักนิดนึงนะครับ อืม โอเค เนี่ยฮะ ครับ ก็เสร็จไปแล้วนะครับ อ่า ทีนี้ อ่า เราไปดูผลงานกันนะครับ ว่าเป็นยังไงนะฮะ อ่า อ่า Open Folder ตรงนี้ อ่า รู้สึกจะค้างนะครับ อ่า รอสักครู่นะครับ โอ้ย ตาย ไม่ไหวกับโปรแกรมนะฮะ อ่า มันเป็นเฉพาะเครื่องนะฮะ อ่า ไม่เป็นไร เดี๋ยวกูไปเปิดตรงนี้ก็ได้นะฮะ อืม ผมจำได้ว่าผมเก็บไว้ไหนครับ อ่า โอเค นี่ครับ เก็บไว้ตรงนี้นะฮะ อืม รู้สึกโปรแกรมกูจะไม่ไหวแล้วนะฮะ อืม โอเค นี่ครับ เราอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ครับ ที่ผมทำไว้ครับ อ่ะ ไปดูผลงานกันเลย ไปเลยครับ ครับสำหรับใครที่มีข้อสงสัยนะครับ เกี่ยวกับการทำสไลด์โชว์โดยโปรแกรม Sony Vegas นะครับ ก็สามารถมาพูดคุยกันได้ใน Channel หรือเพจของเรานะครับ เพจของเราก็ Shock Hunter Channel นะครับ ไปหากันได้ใน Facebook นะครับ ใครที่มีเฟซนะฮะ สามารถมากดไลค์กันได้ แล้วก็ Subscribe ช่องพี่ได้นะครับ เรื่องง่ายๆคือ Subscribe นั่นเอง โอเค สำหรับตอนนี้ครับ ลาไปก่อนนะครับ ช็อกกันพบกันใหม่กับ Shock Hunter Channel สำหรับตอนนี้ครับ บ๊ายบาย